ข้อความลับหรือสันติภาพ ทรัมป์จะลงนามในสัญญาไทย กัมพูชาหรือไม่ เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2568 เวลา 12:15 น.ณ ทำเนียบรัฐบาล นายสิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการประชุมหารือแนวทางการยกเลิก MOU 43 ถึง 44 โดยนายบวรศักดิ์ อุวรรณโนรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานประชุมรวมถึงการพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชาและความเป็นไปได้ในการลงนามสันติภาพระหว่างทั้งสองประเทศ โดยมีนายโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเป็นหนึ่งในบุคคล ที่อาจจะมีบทบาท ในเรื่องนี้แต่คราวนี้สหรัฐยังไม่ได้ยืนยันว่าทรัมป์จะร่วมลงนามหรือไม่สัก ต้องเป็นจุดที่ทำให้หลายคนกำลังกังวลและติดตามอย่างใกล้ชิด ในประชุมครั้งนี้มีการเชิญผู้บัญชาการทหารกระทรวงการต่างประเทศ และนายชัยชนกชิดชอบรมว.ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเข้าร่วมพูดคุยเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินการในการยกเลิก MOU 43 ถึง 44 ซึ่งเป็นการประชุมครั้งแรกที่มีการพิจารณาทั้งข้อดีและข้อเสียของการบังคับใช้หรือยกเลิก MOU ดังกล่าวคาดว่าภายใน 1-2 เดือนจะมีข้อสรุปที่ชัดเจนมากขึ้นแต่นี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของคนอาจจะพลาดไปว่าการยกเลิก MOU นี้จะส่งผลต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างไร เมื่อถามถึงสถานการณ์ชายแดนนายสิริพงษ์กล่าวว่า ยังไม่ได้มีการประเมินสถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชาโดยเฉพาะและฝ่ายความมั่นคงก็ยังไม่ได้ยกประเด็นหรือข้อกังวลใดๆขึ้นมาแต่คุณคิดว่าการยกเลิก MOU นี้จะทำให้สถานการณ์ชายแดนเปลี่ยนแปลงหรือไม่หรือว่าจะเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงบนพื้นผิวเท่านั้น สำหรับการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่ประเทศมาเลเซียนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปเข้าร่วมระหว่างวันที่ 25-28 ตุลาคม และในวันที่ 29 ตุลาคมจะต้องเดินทางไปประชุม APEC ที่ประเทศเกาหลีใต้ซึ่งนี่คือสิ่งที่น่าสนใจมีมากกว่า 10 ประเทศที่ต้องการขอเข้าพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีแสดงให้เห็นถึงความสำคัญและความน่าสนใจของประเด็นนี้แต่คุณคิดว่าการประชุมเหล่านี้จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาชายแดนได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามการที่นายโดนัลด์ ทรัมป์จะร่วมลงนามสันติภาพไทย กัมพูชาหรือไม่ยังไม่ได้รับการยืนยันจากทางสหรัฐอเมริกาและต้องรอให้ฝั่งสหรัฐเสนอมาก่อนซึ่งนี่คือจุดที่น่าสงสัยว่าทำไมสหรัฐถึงยังไม่ยืนยันตัวเลขนี้ สุดท้ายนายสิริพงษ์ยืนยันว่านายกรัฐมนตรียังคงยึดถือสี่เงื่อนไข ที่เสนอให้กับกัมพูชามาโดยตลอดซึ่งฝ่ายกัมพูชาจะต้องดำเนินการก่อนทั้ง4ข้อก่อนที่จะมีการพูดคุยกันเพิ่มเติมแต่คุณคิดว่ากัมพูชาจะยอมรับเงื่อนไขเหล่านี้หรือไม่และหากไม่นั้นจะส่งผลต่อสถานการณ์ชายแดนอย่างไรขอให้ทุกคนอยู่กับเราและติดตามข่าวสารต่อไป